เบอร์อะไร เดี๋ยวเบอร์ห้า พี่ก็ยังไม่พอใจคนคนเนี้ยเอาขอขอนิดนึงขอคอนเทนต์ให้พี่หน่อยขอคอนเทนต์พี่หน่อยพี่ขอ
ขออะไรครับ
อ่ะเอางี้ดีกว่า ถ้าเต๋าถอดเสื้อกันหนาวพี่ซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่ง
โอ้
อ่ะเร็ว อ่ะ เอาคอนเทนต์เร็วมา เอาเร็วเร็วพี่ซื้อให้ตัวหนึ่ง เอาดีๆเอาดีๆไม่เป็นไรมัน
เฮ้ยพี่ยอดอืม
เอาตัวหนึ่งเร็ว
อืม
นิดนึง นะ เนี่ยไม่กล้า ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติ มา เอากล้องมาให้เขาถอดเสื้อ ถอดเสื้อกันหนาวพี่ซื้อให้ตัวหนึ่งเลยเร็วเร็ว เร็วเร็ว เต๋าพี่ขอ
เอ้ย
ทำเพื่อพี่ได้ไหม ทำเพื่อพี่ได้ไหมมาเร็ว
เลย
นิดนึงนิดนึง
ก็นิดนึงก็แบบยังไงก็เป็น
ไม่ใช่ขอขอถอดเสื้อเลยแล้วก็
ไม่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 
เอาอยากได้อะไรพี่ซื้อให้เลยอ่ะ
อ๋อโอ้เดี๋ยว
เอาโชว์นิดนึงอ่ะโชว์โชว์ นี่ฮะ
ผมหยิบพอดีเลยก็ต้องงานของแท้ครับ
ของแท้ด้วย ของแท้ทำไมไม่กล้าล่ะ ก็คอนเทนต์พี่
โอ้มันมันมันก็ไม่ถูกมันก็บ่
อุ้ยคนอื่นเขาก็มาซื้อเยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่อยากเข้าใจกันนะ ถ่ายแค่นี้ไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
แค่นี้ไงนี่
ไม่เอา
เอาก็ดีแหม
ถอดเลย ถอดแล้วเดินเลย
โอ้มันหนาว
ไม่เอาไม่ไม่หนาวเลยในในนี้อุ่น
แหมผมก็อยากเอาเนี่ย
มา เอามา
ลองลองลอง
เดี๋ยวให้สองตัวนะฮะ
เอาเอา
เมื่อกี้ต่อรองกันตัวหนึ่งว้าวถอดมาเลยครับถอดมา ว้าว
นี่โอ้ย
ว้าว เออสุดยอดเลยครับอ่าเดี๋ยวพี่ซื้อให้สองตัว
ก็เปลี่ยนชุดไงก็
ซื้อให้สองตัวนะ
ครับผม
โอเคนะเอาตัวเอาสีไหนก็สีไหน
เอาอยากได้สีนี้กับสีขาว
สีขาวเปื้อนเหรอวะพี่ก็อยากได้สีขาวนะ แต่ไม่เอาดีกว่าพี่
ก็ไม่มันมันไม่ใช่ขาวมัน
สีม่วงไม่ชอบเหรอ
โอ้มันมันนี่กว่า
อืม
นี่
นี่ยอมทำคอนเทนต์ให้แล้วครับเตอร์ ยอมทำคอนเทนต์ให้แล้ว <laughs> อ่านหน้ามาสิ อ่านหน้าอ่ะหนึ่ง
ร้อยแบบโอ้เกิดว่าชาตินี่
หนึ่งสองสาม เอ้ยว้ายยอมทำคอนเทนต์ให้แล้วครับทุกคน อืม นี่ฮะ ท้าอาจารย์เต่านะครับถอดเสื้ออันนี้อันนี้เราไม่ได้เตรียมกันเลยใช่ไหมแบบว่าใส่มาดูบังเอิญเลยใช่ไหม
โอ้โห เอฟซีดาผมอีก
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้เตรียมนะตั้งใจใส่มาใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ตั้งใจเสร็จมาไม่รู้ว่าจะมาเลย
อืม โอเคโอเคเอาสองตัวก็สองตัว เตอร์พี่พี่เสียเสื้อสองตัว อ่ะ
มันเท่ากันไหมวะ
เท่ากันเท่ากัน
ใช่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่ซื้อก่อนมาเนี่ยพี่มาเนี่ยเดี๋ยวพี่ซื้อก่อน
เสื้ออะไร
พี่ซื้อไซส์ M ให้สู้ใจแล้วลองใส่ไซส์ M
มันเสื้อเขา
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะไซส์
มันเสื้อเขามันเสื้อเขาไม่เอาไม่เอาอยากได้เสื้อเจ้าของได้เสื้อเจ้าของ
L ก็ได้
ขี้บวก ไอ้เต้ยไอ้เต้ยเอาใส่ยัง
เตอร์เอาไซส์อะไรอ่ะ เตอร์เอาไซส์อะไร
เอาใส่ยัง เอา อะไรใส่ยัง
ไซส์อะไร ให้เต่าลองหน่อยได้ป่ะซื้อยัง ซื้อยัง ซื้อแล้วให้เต่าลองหน่อยได้ป่ะ ไอเต่ามันจะลองดูว่ามันใหญ่หรือเล็ก จะลองใส่ที่เตอร์ซื้อซื้ออะ ว่าไซส์มันใหญ่หรือเล็ก
พี่ออสไม่ชอบบอกว่า ต้องจ่ายเงินสด
จ่ายเงินสดเดี๋ยวไปกดตู้ก็ได้
เอาเท่าไหร่
อ่ากดมาให้พี่ด้วย อ่ากดมาให้พี่หนึ่งเป็นหนึ่งสอง สองพัน ห้าพัน เดี๋ยวพี่โอนให้ เดี๋ยวพี่โอนให้ ไหน นี่ฮะเรามาท้าอาจารย์เต๋านะฮะ ใส่เสื้อขอนแก่นนะฮะใส่เสื้อทีมขอนแก่นมาช็อปมาซื้อเสื้อบุรีรัมย์นะฮะ ไม่มีใครละ อะไรไม่เอา
หนาว
ไม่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 ต้องต้องจบเลยต้องจบคอนเทนต์
หนาว
ต้องจบคอนเทนต์ครับไม่ได้ครับ
ร้อนนะ
จากหนึ่งตัวเป็นสองตัวนะฮะอ่ะได้ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวลองเงินสดก่อน อ่ะเอาสมมติเดินมาแต่ข้างหน้าสมมติป่ะเดินมาแต่ข้างหน้า
โอ้
เดี๋ยวเราทำดนตรีให้
เนาะ
น้องน้องเต่าวันนี้ไอ้ที่เขาไม่ได้ทำเพื่อพี่ออนนะเขาทำเพื่อเสื้อนะครับทุกคนผมนะทำผมนะทำเพื่อน้องมาตลอดเลยนะอ่ะเดินสมมติเดินมาจากตรงนี้ แล้วก็แบบเดินมาทางป้ายนะอ่ะโอเคหนึ่งสองสามเดินมาป้ายมองฟึบอ่ะโชว์โลโก้โชว์โลโก้ขอนแก่นว้าวอ่ะเอ้ยรอ รออ่ะเราถ่ายรูปกันในรูปหน้าปกก่อน ว้าวว้าวมองกล้อง อ่าเดินมาแบบอะไรแบบว่าเอ้ยงั้นงั้นน่ะงั้นงั้น งั้นงั้นเราทำมือแบบงั้นงั้น ทำมือแบบงั้นงั้นเลยงั้นงั้นโอ้โหอะไรวะเฮ้ยอันนี้อะไรวะเฮ้ยยังไง ยังไงเราจับดูเสื้อจับดูเสื้อ เฮ้ยเสื้อเสื้อได้แค่นี้เหรออะไรประมาณเนี้ยดูดิเอากลับไปดูเสื้อ
คอนเทนต์อะไร
เอาไปเอาไปดูเสื้อเฮ้ยแค่นี้เหรอวะเฮ้ยอะไรเหม็นสวยเลย ดู
ตัวเล็ก
แล้วเราก็จับเราก็จับเสื้อดูกันจับเสื้อจับเสื้อดู จับเสื้อปึ๊บแล้วมาดูเสื้อขอนแก่นโอ้โหขอนแก่นดีกว่าวะยกมือโป้ให้
เรียนนะครับเรียนคุย เอาที่เห็นยาวไหม
ไม่เอาตอนจบคอนเทนต์ต้องจ่ายตังค์เสร็จเลย
ครับเออ
อืม เออ
เจ็ด
โอเคผมเสียไปสองตัวผมผมก็เพื่อนน้องอ่ะเอ้ยเสื้อสีเทาก็สวยอ่ะ
เอามีสีเทาเลยเหรอ
นี่ไง
โอ้มันมันไม่ใช่เสื้อเตะ
มันคอกลมมันก็สวยนะ
มันไม่ใช่เสื้อเตะไม่ใช่เหรอ
อืม คอ
บอกว่าครับนี่แหละ
อืม
ก็สีนี้ก็สีขาวครับ
อะไรครับก็เอาไปไรเพื่อคอนเทนต์นะฮะ เออ เออ เออ
ฮะ เรียนยัง
ถือเสื้อ ว้า อะไรก็ได้ อ่ะ ยิ้มอะไรครับ
ได้คอนเทนต์นะ
อ๋อได้คอนเทนต์ ไอ้สายเหลืองๆเท่าไหร่ครับนะไอ้สายคล้องคอครับ
แปดสิบค่ะ
เอาสายคล้องคออันหนึ่งครับ ขอดูไซส์ เอ็กซ์ แอล หน่อยครับ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล มันจะ
อ๋อโอเค
ต้องดู อ่าตรงตัวคอ สีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
สองสามสี่
เราซื้อเสื้อทั้งหมดกี่ตัว ทั้งหมดกี่ตัวนะ
สิบตัวครับผม
ซื้อหกตัวแถมสี่ นี่ฮะ ว้าว
สี่พัน
อุ้ยพอดีเลย
สี่พันแปดร้อยสิบเก้าบาท
สี่พันแปดร้อยสิบเก้าบาท กดเงินมาพอดีนะ
ข้อมูลสับไข่ดาวของเอฟที
สามเลยใช่ไหม
รวมไม้
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเงินทอนค่ะ สินค้าไม่มีถุงพลาสติกใส่ให้นะ
เอาเอาถุงถุงถุงอะไรถุงละเท่าไหร่อ่ะ
ใบละหกสิบเก้าครับ
อ่ะถุงหนึ่งอ่ะ
ใส่ไปเลยนะครับ
ใส่เลยครับเนี่ย ไม่ไม่มีสติ๊กกงสติ๊กเกอร์
มีครับมันแถมอยู่กับเสื้อ
เอาอยู่ข้างใน อ๋อ อ่าเด็กถือของเชิญเลยครับ เราเดินไปแบบมั่นใจมั่นใจนะ
เดี๋ยววันนี้สกรีนกูสิบสองสองตัวนะครับ
อืม
ต้องขอนแก่นเลยค่ะ
อ่า
อืม
มาแล้ว
อ่ะครับ ถืออย่างมั่นใจเลยครับ ถืออย่างมั่นใจ
ดีความเลยต้องมีความเลยอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วอ่ะเดินออกมาอย่างมั่นใจครับ <laughs> เปิดยัง กด กด อุ้ย
โอ้บ่เอาเงินกับบ่พอ
เก็บไว้หน่อย เก็บไว้หน่อย
ยากมาก
โอ้โห เอาละครับ เป็นไงบ้างครับในการช็อปอ่าบุรีรัมย์ครับ ของคุณของน้องเต๋าอาจารย์เต๋าครับ
หล่อและรวยมาก
<laughs> ไหนครับ หมดไปเท่าไหร่ครับ
สี่พันแปดครับ
สี่พันแปด
บ่เป็นเสือผมเนี่ยครับ
<laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
เสือผมไม่ดีกับ
กดแชร์ กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจ
เสือผมมีดีกับบ่มีแล้วครับเอา
<laughs> ผมเสียไปแล้วสองตัวครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เรียนเสียไทยรูปเลย ได้จากจากลองเรื่องลองเสียได้ ใช่เลย
<coughs> ใส่ได้ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหลังบ้านพี่ไม่ดูหรอก อะไรครับคุณอาจารย์เต๋าอาจารย์เต๋าไปไหนครับ <laughs>
มันมีห้องเปลี่ยนอยู่นะลูกค้าตรงนั้นกล้องมันเยอะนะคะ
อ๋อ อ๋อ
อยู่อยู่ข้างในเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถามเข้าถามเขาดูก็ได้ค่ะ
นี่ตอนนี้ไม่เป็นไรแค่ถอดเสื้อเฉย
เพราะว่ากล้องมันเยอะตรงเนี้ยใช่มันจะไม่สุภาพอะค่ะ ลูกค้าต้องไปห้องก่อนกล้องอยู่ตรงเนี้ยยี่สิบตัว
เออแป๊บเดียว เดี๋ยวเขาจะออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาแล้ว
ครับผมแล้วก็เขามาถ่ายพร้อมนะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายพี่หวง
ครับ
พี่หวงคนนี้
ยังบ่ได้แกะเลยเลย
อ่าหนึ่งสองสามปรึบว้าย
เออ ใส่บ่ได้
โอ้ยโอ้ยติดติด ติดกระดุมติดกระดุม อ่าพอดีปะเฮ้ยพอดี เอ้ยหล่อขึ้นมาทันทีเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยว before after เดี๋ยวถ่ายรูป before after เออ
แกะเลยไหมเนี่ย
แกะพี่ก็แกะแล้ว
แกะบ่
แกะดิ
ของไม่ไหม
เออของของปิ้ว ว้ายหล่อจังเลยอ่ะเอ้ย หล่อมากเลยอ่ะเอาเอาอันนี้ไปอันนี้โยนโยนโยนที่
เฮ้ย
<laughs>
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
ที่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่วิศรัตน์ งวดที่แล้วเพิ่นว่าใส่สุดเพชรงวดนี้เพิ่นสีมาเห็นอย่างในพี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ตอนรับปีใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบา
หนึ่งร้อยเก้าสิ
ท
บบาท
หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
หนึ่งร้อย ยี่สิบ เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะ ฝากติดตามเด้อค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลาเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพลงบันเพลงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไหมน้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ